สวัสดีค่ะ ไอมินปุโกะนะคะ นี่เป็นคลิปแรกสำหรับการทำรีวิว Rare Item นะคะ เริ่มต้นตัวแรกนะคะของพวกเราเลยขอประเดิมในตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือนิสชินเป็ดเหลือง อันนี้เราคิดเองนะคะ เพราะว่าเราเห็นมันมีเป็ดเหลืองตรงนี้นะคะ โดยรวมนะคะเขาเขียนว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสไก่ตรานิสชินนะคะบริษัทนำเข้าบริษัทไดโซที่พิเศษของตัวนี้นะคะ คือตรงนี้ค่ะ มันเขียนว่า The original of instant ramen since หนึ่งเก้าห้าแปด หมายความว่าอันนี้นะคะจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของนิสชินรุ่นแรกๆ original เลยนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบแปด จะบอกว่าปุ๊กไม่แน่ใจว่าเนี่ยมันเป็นรุ่น limited หรือเปล่านะคะ เพราะมีรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากเลยที่ข้างหลังซองนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก ก็ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า thank you ประมาณเหมือนว่าขอบคุณ ห้าสิบห้า ปี ครบรอบ ห้าสิบห้า ปีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีตรงนี้นิดนึงอ่ะ จุกจิก ดับเบิลยู เอฟ พี นะคะพวกก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะ ดับเบิลยู เอฟ พี ย่อมาจาก World Food Program นะคะ เหมือนกับว่าเป็นโครงการอาหารโลกนะคะ แล้วก็มีภาพ มีภาพน้องเด็ก ทานอาหารนี่นะคะ เป็นไปได้ว่าบริษัทนิสชินน่าจะสนับสนุนเหมือนกับโครงการอาหารโลกด้วยนะคะ ก็คือโครงการนี้เขาให้ความช่วยเหลือด้านอาหารในกรณีฉุกเฉิน แก่ประชากรโลกที่ประสบภาวะขาดแคลนอาหารสงครามหรืออะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็รีวิวภายนอกไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนะคะอ่าคราวนี้เราจะมาดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างในซอง ในซองประกอบด้วยอย่างเดียวเลย มีเจ้าเนี่ยอยู่อย่างเดียว ไม่มีเครื่องปรุงในซองนะคะ จะบอกว่านี่แหละค่ะ คือเอกลักษณ์ของนิสชินรุ่นนี้นะคะ เพราะอะไร เดี๋ยวจะให้ประธานแก๊สมาชิมเส้นนะคะ มานี่สิ มันเค็ม
เค็มๆ
ใช่ เพราะว่าเขาเหมือนอารมณ์เหมือนว่าเขาได้ปรุงรสของของรสชาติอันนี้ไว้ที่เส้นแล้วนะคะ ก็คือแบบไม่ต้องใส่เครื่องปรุงใดๆปุ๊กก็ทานบ่อย ก็คือเหมือนกับว่ามันน้ำซุปมันจะหอมหอมเค็มเค็มไม่ได้มีเป็นรสไก่อะนะคะ ลักษณะมาม่าที่บอกว่ามันเป็นมาม่าหลุม คืออะไรมาเขาทำหลุมตรงกลางไว้แบบนี้ ในรูปเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อให้เราตอกไข่ลงไปตรงกลาง เดี๋ยวเราลองมาลองทำกันดูนะคะ ลองทำให้ดูจริงๆทำง่ายแหละ ใครๆก็ทำได้นะคะ วันนี้ปุ๊กใช้ตัวช่วยนิดนึงเพราะปุ๊กเป็นคนชอบกินไข่ไม่ได้ดิบมากก็เลยใช้ไข่ลวกนะคะเซเว่นเลเว่นนี่แหละค่ะ ไข่ลวกนี่แหละค่ะ อ่า หรือว่าถ้าใครชอบแบบว่าสุกๆหน่อยก็ตอกไข่สดลงไปก็ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาต้มมาม่า Original by Nissin กันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็มาถึงการทำแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำให้ดูนะคะ จริงๆคือทำง่ายแหละ คุณจะทำในไมโครเวฟหรืออะไรก็ตาม พอดีเรามีหม้อน้อยนะคะ ต้มดีกว่า ง่ายมากก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยแล้วก็รอเก็บเศษเอาไว้กินเล่นนะคะเพราะว่ามันเค็มอร่อยเนาะอร่อยปะ <laughs> ก็รอค่ะตามปกติของมันมือกึ่งสำเร็จรูปเลยค่ะหลังจากต้มไปได้สักประมาณจริงๆนิดเดียวเองอะน้ำมันร้อนมากสักประมาณนาทีครึ่งหรือสองนาทีนะคะพอดีเราใช้หม้อแบบนี้ก้อนมันเลยแตกไอ้หลุมที่เขาให้มาตรงกลางมันเลยค่อนข้างกระจายแต่เราไม่ต้องคิดมากนะคะเราก็ตอกไข่ลงไปตรงกลางเลยเราใช้ไข่ลวกนะคะเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย จากนั้น ปิดได้เลยจากนั้นปิดได้เลย อย่างนี้นะปิดได้เลยฟึบแล้วก็ปิด เตา เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานดูนะคะคือในรูปเนี่ย เขามีแบบโรยต้นหอมนิดนึงเราจะทำแบบในรูปแต่ว่าเราจะไม่ได้เป็นไข่บานๆเหมือนเขานะคะลองดูนะคะ ก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะไม่ใส่ชามดีกว่าเดี๋ยวกลัวไข่ไม่สวยนะคะ ไข่มันจะอยู่ตรงกลางหลุมที่ให้มานะคะแต่ว่าเราโรยผักชีลงไปนิดนึงให้มันแบบว่า สวยงามตามรูปจริงๆแล้วคุณสามารถต้มในไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยก็จะสะดวกนะคะอยู่ในชามแล้วนะคะก็ mama Original by Nissin นะคะมันจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงต้องให้คนที่ไม่เคยกินค่ะเริ่มจากน้ำซุปค่ะ
อืมอร่อย
คือมันบอกว่ามันจะเป็นรสเหมือนแบบมันก็เค็มๆอ่ะ มันเค็มๆในสรุปของเขามันเป็นรสไก่นะคะคือว่ามันเป็นรสอ่อนๆเด็กๆทานได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
ได้เลยเนาะน่าจะเหมาะกับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นั่นแหละแต่ว่ามันไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่มันไม่มีแบบเค็มเค็มมันมันนึกถึงไอเดียว่ามันเป็นรสชาติคล้ายๆว่าไวปรุงสำเร็จแต่ว่ามันเข้มข้นกว่านั้นหอมกว่านั้นนะคะ
เหมือนต้มกระดูกไก่
เออเออประมาณนั้น
สต๊อกไก่ที่เข้มข้นแบบอร่อยหอม่หอม
ใช ใช่แล้วก็พอแบบพอเจาะไอ้ไข่เนี่ยเคาะเจาะไข่เนี่ยนะคะแล้วทาน แล้วทานกับไอ้ซุปรสอ่อนๆเนี่ยนะคะแล้วฟินมากอ่ะอันนี้เป็นมาม่า ลำเอียงเราชอบเราก็เลยมาเอารีวิวตัวแรกนะคะ หืม จบการรีวิวเพียงแค่นี้ดีกว่ากินดีกว่าเดี๋ยวเราจะพบมาม่า Rare Item ตัวต่อๆไปนะคะอีกหลายๆตัวเลยนะคะก็วันนี้ลองซาวดูมีหลายๆคนจะส่งมาม่า Rare Item มานะคะก็ใครอยากจะมาร่วมสนุกว่าเฮ้ยอันนี้มันแปลกนะคะส่งมาได้ที่หลังไมค์ที่ประธานแก๊สเลยนะคะแล้วเราก็จะมาทำ Rare Item ให้ดูกันแบบนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อืม